โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
เวลา
ตอน
เวลา
ตอนเอาหลัก no no I'm มังคุด
แบงค์มึงกะใจกล้าแบบกูปะเนี่ยยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย
I'm Apple
<laughs>
ไอ้
กาก
เอ้ยไอ้แบงค์มึงกล้ายืนแบบกูเปล่า ยืนแบบกูเนี่ยยืนแล้วยิงเนี่ยยืนอย่างเงี้ยแล้วคอยแล้วเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
5,515บวก
ใครส่งสัญญาณให้กูถอยกลับไม่กลัวไม่กลัวกูไม่กลัว
5,000ก็ 5,000 thousand THOSEAN เปล่าวะ
เออ
5,000 5,500
โดนไปหนึ่งนัดเจ็บปะล่ะ
เอ้ย
five 500อะไรวะ hundred hundred
SUND
วายเวก้าแพ้ระยะกูอะ
5,550 five 50 50
ใจเย็น
5,550
เออแต่ stun มึงอัพ stun มาอย่างงี้กู
and five
ก็มันดิ ปรับ
งงอะงงอะ 5,550 and five
ฮ่าฮ่าฮ่า พยายามนะ
<laughs> ก็ประมาณ5,555บวกอะ เข้าใจปะ
มีพัดข้างหลัง
ไม่เข้าใจวะ
ห้าบวก
อะไรแบบนี้อะ
ขับเลยอ่ะ
คือกูไม่เข้าใจว่าตัวกูมันยิงบ้ามันยิงช้าเลย
แดสแดส กูออกเกาะขามานะเว้ยเออไม่ใช่แบทเอ้ยไม่ใช่ล็อกแมน เพราะฉันคือแบทแมน จ้า แม่งคิดว่ากูเป็นฝรั่งแล้วไอ้ห่าน
แต่กูกลัวการแบบมันมาแก๊งว่ะ คือตอนเนี้ยกู
NA เซเว่น บอกดิไอคอมฟอร์ม
ดันอยู่หน้าป้อมแม่งเลย
ไอคอมฟอร์ม NA
เออ N N
บอกเลยบอกเลยไอคอมฟอร์ม NA พิมพ์ดูเป้าให้
เดี๋ยว I come from F R O M ดิเออ from N A
FOR
แม่งคงจะเงิบอ่ะฝรั่งเฮียชื่อแบงค์จิบบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะ ลูก
แอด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 
อาจารย์ ทำเซียนเหมือนเรียนมา
ตบแม่งเลยตัก
คือตอนเนี้ยกูหวั่นไหวการแก๊งของเอลิสมากเลยเพราะมันแก๊งชัวร์
เขาเรียกว่าทำเซียนเหมือนเรียนมาครับ มันแม่งมีถามด้วย do you know ศาสตร์
โอ
โอ้โห
โอ
้ย
้ มันหนีดิ
ไปไหนอะ
หนีเลยอ่ะ
เฮ้ยเออใช้ได้อยู่แล้ว skill สองอะไรวะ
ของใครอ่ะ
skill สองของตัวมือเหรอ stun มันมี stun พุ่งปั่นแต่มันพุ่งเข้าไป
อ๋อ
stun ปั่นแล้วก็พุ่งออกมาเว้ยมันเป็น combo ของมันเน็ตตอน
เย็ดเค
โอ้โห คาทามันเย็ดเข้ไปแล้วอ่ะ
เออมันเคเลยว่ะ มันลืมดู แม่งเคจริงด้วย เคตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยววิทยาเชจะโดนเคเย็ด <laughs> จัดเป้าสินเฉาอะสินเฉาอะ
โอ้ไม่มาแกงว่ะเฮียไม่ได้มีวาด
แก๊งเพิ่งไอตัวแก๊งเพิ่งตายไปเมื่อกี้
เออตัวแกมันตาย
เออว่ะเอาปะล่ะจะกูวิ่งให้
เอาเลยเอาเลย
แหวน
แห วนแหวนแหวน
แหวน
โอ้
เอาโยนว่าว
เฮ้ยพี่จ้าสโลแม่งเลย กามันเพื่อน
กูจะเปิดก่อนทำไมวะ
กูชุบเอวเอ้ย
ทำ เพื่อใคร
แล้วตัวกูอัพ skill อะไรนำวะ
ก็ไอ้นี่ไงปั่นตัว
ดูอ่ะ
อ๋อปั่นนำเนี่ย
หมุนตัว มันจะได้ปั่นแรงๆอ่ะ
เอวกดกี่ที่จัดไปแล้ว
เอ้ยลึก
วงแฟด ไปหมดเลยเมื่อกี้
มูนว่ะ เวก้าไม่ได้เจอตัวเว้นก็เคาน์เตอร์ใครไม่ได้อะนะ
เดี๋ยวแป๊บฟาร์ม creep ก่อน
มึงตามได้เฮมากสมชื่อ
เอาก็ตัวกูมันเท่อะเอ้ยเค
เอ้ยวินเนียนหมดมาใหม่กองหลังเสริมเนี่ยได้ป้อมเลยหมดเลย ได้แม่ง
เอาง่ายๆครับป้อมแตก <laughs> ป้อมมึงแตกแน่ครับถ้ามึงไม่มาภายใน50 วินาทีนี้
มาละเฮ้ยทันมึงแทงนี่เลือดหมดแล้วอะโอ้อดเลย
<laughs> เออ มันมาทันมันมาทัน <laughs>
เอาใหม่เนี่ยกูจัดให้แบบเดียว
ไหวอ่ะ
ไหวกูยกมาจูตายเพื่อมึงไงมึงฆ่าไป
เฮ้ยกูไม่มั่นใจว่ากูจะฆ่าได้เฮ้ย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 
ชาร์จก็กูชาร์จพิษมึงเข้ามา
ชาร์จ
เอากินเจ้าเด้
โอ้โห โอ้โห
ไปคนละตัวกูเลย
ก็กูนึกว่ามึงจะ หลังแอนครับกูนึกว่ามึงจะจัดอีเวล2เวล1อ่ะ
เออว่ะกูลืมมองโทษ
โอ้ย
I'm sorry
ถ้าตานี้แพ้อีกนี่กูบ่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพิมพ์แบบ sorry
ปากหวานก่อน sorry ปล่อยนะ
ไอ้เหี้ยหลุดหลุดหลุดอ้าจะตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ประเด็นว่ะคือกูหลุดไปเว้ยแล้วกูกลับมาละสภาพกูก็คือโดนยำไข่เจียวมาม่าหมูสับเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้วิไม่ปั่นว่ะ
โดนลำเลยใช่ไหมแบบประกรณ์ลำเลย
โอ้ยแบงค์ป้อมเรา
โอ้
ป้อมเรา ทันมา
ปกป้องไว้ยิ่งชีพ
ทันมาปะโอ้เลือดป้อมก็กี่หมด
ทัน ป้อมกู
กูไม่กันตีใส่เลยวะ มูนวะ มูนวะ
ปากบาด
กูไม่ให้
ที่หนึ่งเจ้าสอง
กูไม่ให้ป้อม
เอ้ยเนี่ยกูว่าวิ่งไปแทงอะตบอะว่านั่นได้ว่ะมึงว่าปะ เอาปะ153เองเอาปะเอาปะเอาปะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
จะแทงไงรอแป๊บรอมีเนียนหมด
พ่อเป็นนักไดป้อมกันเหรอครับ
แม่งแดงจะตายแล้วแหละ
เดี๋ยวขับเคลื่อนป้อมเดี๋ยวขับ
โอ้
เดี๋ยว
เอาเร็ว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 พี่กลัวพี่กลัว
เออหล่อเลยหน้าตาดีหน้าตาดี
ต่อ
มาช่วยกูด้วย
มา
ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วว่ะ
แบบว่าหน้าตาดีเลยอ่ะ
มาดิกูโผล่ ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเหี้ย
แม่ง
ช่วยกูหน่อยก็ได้
ตอนแรกป้อมกูก็เหมือนจะแตกเลยดีนะที่มาทัน
แต่มาช่วยกูก่อนก็ได้นะเว้ยโดนเวก้ากดแล้วว่ะ กูไม่มีต้านเวทเลยว่ะ
เออแป๊บ เดี๋ยวกูไปเฝ้ากลางแป๊บ
A summoner has disconnected.
ข่าวบอกกูทีว่าใครหลุด
เกม
มิดออฟซีดครับ
A summoner has reconnected.
มาแล้วครับ
บอก กูทีว่ามันกลับมาแล้ว
มันกลับมาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดพิษวิ่งหนีเปิดพิษวิ่งหนีเปิดพิษวิ่งหนี
โดนกู เฮ้ยโอ้โหเดินให้ตรงกลาง
เดี๋ยวได้ตรงดิ วาบตายตายแน่นอนครับ
ล้มแม่งเลยก่อนตาย
เฮ้ย
พุ่งเข้าไปเลยแบงค์พุ่งทะยานไปเลย
ฝากด้วยแบงค์จิปี
พุ่งไปดิวะสองมึงพุ่งได้ตั้งสองครั้งอ่ะ
อุ้งเฮ้ย
พุ่งอีกที
ฝากด้วย เอซิสอยู่ที่มึงเลยนะเว้ย เออพุ่งหนีดิเอ้า
ไป ไอเคอันตีไปยังวะ
บาน บานบาน
ก็อันตีอยู่เนี่ย
ไปช่วยวิ่งวิ่งมาหากู
ไป
กูจะนี่
วิ่ง กูอยู่ทางนี้
<laughs> ทำไมแม่งไอ้นี่ได้รอบเดียวเองวะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี กูจิตวิญญาณแล้วยิงมั่ว
An enemy has been slain.
ไม่ต้องมา
กูไม่ได้จะมารัดแค่จะมาถามว่าเอาต่อเปล่า
Double kill.
โอ้ยไม่ได้ assist เลยอะ
ไอสัตว์มาวิ่งไอสัตว์กูบอกให้วิ่งมาหากูมึงก็วิ่งไปกินมาม่าที่บ้านอยู่อะ
ป้อมจะแตกแล้วเบียร์แม่งตบหัวแตกอะแบงค์
ผมไม่ให้ ผมไม่ให้แม้แต่คลิปตัวใดจะมาแตะป้อมของผม
เลือดมึงเหลืออะไรมาป้อมเรา
เมื่อกี้เวก้าจะแทงเองเว้ย
93ไอ้เหี้ย
93
ก็ตบแบบเดียวแม่งตายนะ ยืนเป้าเลยเหี้ย
มึงไม่เห็นรูปที่กูเคยอัพเหรอไอสัตว์ทัตเทิลอะตียินป้อมเลือดเหลือหนึ่งอะแต่ตัวเองตายแทนก่อนอะ
เกิด
โอ้
แม่งโคตรโถโลโล เชื่อ
แม่งอะไรวะมันหาตั้งแต่ต้นแมปแล้วฝรั่ง Do you know ศาสตร์
บอกแล้วเลือกตัวนี้มามันเงิบวิ่งตามเส้นหน่อย เลยตรงแถว
เดี๋ยวตรงแถว ตัวกูมันเต้นยังไงวะ เดี๋ย
ฮาเลมเช็ค
วพอมาปุ๊บนี่มึงไอ้นี่วิ่งไปยกเลยนะเว้ย
เงี้ยวสโลว์ไม่มันแฟดเลย
โอ้โหแฟดอะ
ได้มันเป็นต่อไง
มันไม่เฟี้ยวอ่ะมันไม่เฟี้ยวอ่ะเข้าใจป่ะเพื่อน
สั่ง
เห็นใจกูหน่อยก็ได้นะเว้ยมานากูก็ไม่มีอ่ะ
อ้าว
บับ
ไอ้ตะกี้มันรู้สึกว่าจะเฟลนะตะกี้ใครเฟลวะตะกี้
เฟลอ่ะ
ใครเฟลวะแม่งปัดกูออกเว้ยกูดึงมาพอดีเลย โอ้เลือดน่าตายมาก
หายว่ะหาย กูหายว่ะ
ไม่แบงค์ทันหรอก
เดี๋ยวกลับบ้านไปอัพรูปแป๊บ
อัพลูก
รูป
<laughs>
ไอ้สัตว์ยามันเป็นประวัติการอยู่ไอ้คำว่าอัพรูปมึงเนี่ยทำให้คนตายไปเยอะแล้ว
มึงอย่าอัพเลย
เอ้ยนายเฝ้าป้อมล่างก่อนสิ เดี๋ยวคีปมาสะกิดป้อม
แป๊บเด็กอยากได้ผัว
เดี๋ยวคีปมาสะกิดป้อม
แบบอีขออีบอกขอสองที
<laughs> ขอสองที
ตอนนั้นเราขอสองวีมันขอสองทีพอ
แบบขอสามคำเลยอะ
เออ
คำที่หน้าพี่พวกมึงกันนะ
ไอ้ห่าตบกูไม่เข้า
มี damage กับเขาไหมเนี่ย วิ่งวน
ไล่ผล
วิ่งวนวนมีบูบับ
เวียนเทียน เย้ได้แล้ว
เย้ได้บูมาต้องกลับบ้านเพราะเลือดหมด
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งทันป้อมบ่ไอ้แบงค์วิ่งทันมันเนี่ยเลยกลับ กันป้อม แทน
<laughs> ผมจะไม่ยอมให้ใครมาสะกิดป้อมของผมทั้งนั้น
แบบกูขอสองที
มันไม่ได้หรอก
ไม่ได้
มึงอย่าใส่ป้อมกู กูไปละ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 
สู้เลยแบงค์สู้สิแบงค์สู้
ไปแล้วครับ
น่าเทเลลงแล้วไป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 
พุ่งไปดิวะพุ่ง
แดดแดดแดด
10 วิอะ10วิ
สตันมันหน่อยอันติมั่วๆเลย
เอา
4 3 2
ไม่โดนอีกไอ้เหี้ย
1
เอา
เอ้ย เหี้ยแบงค์ ฟิว
<laughs>
ธนูบนฟ้าฝนตกมันเป็นลูกธนูได้
ต้องมังกรไป
มังกรมาดิ ไอ้แบงค์แทงดิ
เยี่ยมอ่ะเดี๋ยวแทง
โอ้มึงดูเลือดกูสิครับ
เอ้ยเดี๋ยวแทงให้มาเลย
ไปกลัวดิ ซิงเกิลยังอยู่ซิงเกิลสุดท้า
เล่นเต็มไป
ย ไอ้เฮียนี่โชว์เหนือกิ๊กหมุนลงมาเชื่อกูว่า ไม่ได้วะโทษที
ทำไมแม่งไม่หมุนวะ
<laughs> กูเดินบดอย่างเดียวทำงานเลยไม่ได้เลย
เออ
ดาเมจเดียวไปตบไม่เข้า
โอ้ ตบเข้ากูก็บ้าแล้วไอ้เฮียของกูยังไม่พังงาดกูไปแล้วไอ้เฮียป้อมกู
ตบ
เอ้ยแล้วมาหากูด้วยนะ
โอเค เจอคอมโบครับ
ยิงดัก
แต่เลือดกูไม่ค่อยน่าคอมโบเท่าไหร่
ไอ้แบงค์มันต้องคอมโบแจ็คกับสิงห์อะ
อ๋อ <laughs> เยินปุ๊บสตัน
โยนมา มึงก็ตายถ้ามึงโดนโยนอะ ยอมตายเถอะเฮ้ย เอา
An enemy
ป้อมก่อน เอาป้อมมึงเฮ้ยไปช่วยมึงก่อนไหม
ยกให้
เออวะ
has been slain.
ตลาดที เอาไง
An ally has been slain.
ไอ้ตลาดที โลกูมีนี่
มึงแฟบอัดพื้นทำไมวะ
แบบช่วยชาติ
ปิ้วรักหลอกมึงตอดเล่น
บอกนี้ก็ดี
บอก
บอกครับ
ไอ้เฮียสิงก็โดนตอด
เดี๋ยวเจอ I don't know what it mean <laughs> <laughs>
จะสื่ออะไรฮะ
หน้าด้าน
โอ
หน้าด้านยืนยิงป้อมแป๊บ
้
โอ้ไม่
อ้าว
ไม่ลืมไง
Has been slain.
ไม่สนอย่ายุ่งกูไปแล้วแบงค์บาย
ทำไม กูสตันวะ
ไอ้ที่ไม่ใจป้อม
กูไม่ได้แต่กูยืนตีฟรี ไอ้แบงค์มึงต้องไปเลนล่างแล้ววะไม่งั้นอะสิ่งที่เจ้าทำมามันจะไม่มีความหมาย
อ้าว
จงรีบไปสู่เมืองอโยธยา รีบควบม้า ไปในทันควัน
แม่งมาเป็นตอน
สิงไปเร็ว สิงวิ่งสิสิง
ใจเย็นสโลว์ดิช้าๆหน่อย
ไอ้สัตว์สโลว์เพื่อด่าพี่มึงเหรอ พ่อมีบานาเยอะเหรอ
สโลดักหน้า
สโลว์เพื่อนตัวเองด้วยนะประเด็น
แม่งเจ๋งว่ะ
มึงคิดว่ามึงเป็นไอ้นี่เหรอแบบอีเดวเลอร์ดึงเพื่อนตัวเองอะเพื่อนกำลังได้คิวดึงมาไม่ให้เพื่อนได้คิวอะ
<laughs>
เอาเหี้ยวิ่งแซงกูเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเกรียน
ไม่แล้วก็แบบหนีไป
ไม่บอกอย่าไม่รู้ แหม
เฮียนี่แม่งล้านมินเนี่ยนด้วยการ ปล่อยพิษว่ะ
ได้ 28ตัว กูได้28ตัว
กูได้มีเนียนแค่53ตัวเอง
Destroyed a turret.
ได้
53เลย
69อ่ะเอ้ย
กูหลบ เอ้ย
มันเห็นว่ะ
เห็นได้ไงอ่ะขี้โกง
โกงที่หน้าพี่
ที่โกงอ่ะแล้วมาดีนี่ไอ้ตัด
<laughs>
ไอ้สัตว์
ขี้โกงขี้โกง
อันตีแม่งเลย โดน ใจเย็นดิ
เอาไปกูให้
เฮ้ยป้อม
กูก็หน้าด้านยิงป้อมแป๊บหน้าด้านยิงป้อม
You have slain an enemy.
เกิดมาไม่เคยหน้าด้านขนาดนี้เนี่ย หน้าด้านยืนยิงป้อมในขณะที่เพื่อนกำลังไปบวก แบงค์เคลียร์ minion ไป ถ้า minion แตกกูไม่ได้ปลายก้อยมึงตาย
Has destroyed a turret.
เราเรียกว่าหน้าด้าน
ได้อย่างเดียว
ตานี้นี่หน้าตาดีเลย
เราได้อย่างเดียวป้อมแตงแต่5ที
มึงดูป้อมเราดิ
สูตรฟูคอร์ส
<laughs> คูคอร์ด
สามสุ ฟูดคอร์สหน้าที่หน้าพี่
มึงดูป้อมเราดิ
ไอ้แต่ป้อมล่างนี่อันตรายนะมึง
เออใช่ ป้อมล่าง
ป้อมล่างมาเอามาตะยีมาหล่อยดิ มาตะยีออกวอร์ม็อกมาหล่อยเองอะจำได้ป่ะแบงค์
โอ้โห
โอ้ย นั่นสินเฉาเขายัง
เฮ้ยเดี๋ยววอลบูแล้วกูวิ่งไป
สินเฉาแม่งไม่เลิก
จะทัน
ไม่เลิกมึงก็
จะเอาไว้ได้เลย
มากูไปอีก10 วิเดี๋ยวกูไปหา
วอลบูแบบ สโลคีปแม่งเลย
<laughs> Slow creep
เฮ้ยมันฟาร์มกว่าแบงค์มันมีอินเวกว่ะช่วยหน่อยดิ
ไอ้ยอย่ากลัวดิ
invade เหรอ
กูไม่มี damage นี่ดิ
ไอ้โยนไอ้เหี้ยเอาทั้งเดททั้งบูไปเลยเว้ยได้ทั้งเดททั้งบูคุ้ม
เฮ้ยมันตัดคอกูดอก
คาถาได้
เปิดทางไว้
ลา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 กูวิ่งแล้วไม่สนนะกูจะฟาร์ม จิตวิญญาณนักฟาร์มไม่เคยตก
เฮ้ยมังกรเกิดยังวะ
เกิดนานได้ไอ้เหี้ย
อย่าง
อ๋อลืมไปเราเพิ่งไปฆ่ามังกรตอนมันเกิด
เกิดปุ๊บกูฆ่าเลย
<laughs>
พวกนายการเรียนล่างเลยนะส่วนเราโอ้มึงว้าไปงี้กูไม่ไปก็ได้ไอ้เหี้ย กูไปอยู่กับเพื่อนกูดีกว่า เฮ้ยเลนกลางมีประเด็นว่ะ ไอ้เหี้ยนี่โยนลาดกูอีกยิงลาดแม่งเลยยิงลาดแม่งเลย
เอ้ยบ้าบ้าเราไปเลนกลางกัน
เลนกลางเลนกลางเลนกลางไอ้เหี้ยกูต้องเจอกลางป่าชัวร์เลย
เขาเรียกว่าความรักกลางป่า
จิต
แต่โดน
วิญญาณ ได้ตัวเล็กเอาไปเถอะเอาตัวใหญ่คนมันรวยนะ
ดาว
อย่าผวนนะ
คนมันรวยนะ ตัวเล็กแป๊บ
ตาม
มึงช้าว่ะวอลที3ตัว4ตัวว่ะ
เฮ้ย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 วารัสวารัส
โทษ
เบิกทางก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมาล่างมาล่างมาล่าง
เดี๋ยวยิงลาดมันแป๊บลาดแป๊บลาดแป๊บ
ได้
ทีมงานกำลังไปนะครับต่อพร้อมกับอันติที่มีที่นะครับ
ไปเลย
ยิงปั๊บสตันรู้เลย
ซีซีทั้งคู่ครับ stun ได้ทั้งคู่ครับตอนนี้
ของกูของมึงสตันแบบแล้วมันทำอะไรไม่ได้ของกูสตันแล้วมันทำต่อมันโจมตีได้ไง ไม่งั้นกูจะหน้าด้านยืนยิงป้อมอ่ะนะตอนที่กูโดนอันติวารัสอ่ะ กลางเยอะว่ะไปหาดีเจกันก่อน
ดีเจฟาเรนไฮส์
อ่ะ
ยังไงก็สู้อินฟินี่อย่างผมไม่ได้หรอกครับชื่อก็บอกแล้วว่าฟินจ้ะ
ไปไถ่มังกรกัน
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวดิ เกิดแล้วเหรอ
จะทันไหมวะเนี่ย
เมียกูมา
ไอ้ยมึงบอกดิ what does it mean
What that is เมีย
เออ เป็นแล้วฝรั่งมันพิมพ์ไทยไงวะ
ก็เล่นที่ไทยไงเล่นที่ไทยอ่ะเออ
อ๋อพิมพ์ตามเนี่ย
What
เฮ้ยวารัส เอาละแม่งเอาละมึงเดินตามกูมาดิเดินตามมาเดินตามมา
ดีไม่ดีไม่ดีวารัสกู
เอ้ย What does it mean ใช่ไหม
เออวารัสอินมีน
ข้อนี้เกิดมาเพื่อตอด ไอ้เคียนี่ก็สร้างกลุ่มก้อนควันอะไรเนี่ยฮะ
ก่อน
<laughs> ฝรั่งฝรั่ง
เอ อ
เออ
รำคาญ
<laughs>
เรื่องเดี๋ยวตอนทีมไฟไม่มีใช้
เมื่อกี้แม่งเด้งแต่ตอนทีมไฟไม่มีใช้
มันนานทั้งหมดเลย
ปัญหาที่ผมเคยเจอแล้วครับ
เปิดเลนเลยมานาหมดจบเลย นี่กำลังไป
เอ้ยเจ้าเอาดู
มานี่ดิ
<laughs>
ไม่ยกแม่งเลย
กูปล่อยเลนล่างแล้วไอ้ห่านเออ
อ้าว
ยอมวะ
<laughs>
<laughs> ทีมไฟอยู่ดี
อ้าวหลุดเลย
โอเคครับ
จบปุ๊บไม่ออกเลยโอเคชนะครั้งแรก
ชนะครั้งแรกโอ้โห
ทีมไฟอยู่
for the win bye bye.
ไฟ